คุณคือ
นี่คุณเอากุญแจบ้านผมมาจากไหน
ฉันเป็นภรรยาเก่าของคุณ ทำไมฉันจะมีกุญแจบ้านหลังนี้ไม่ได้ล่ะ
งั้น คุณสองคนเชิญคุยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำให้ค่ะ
เบล ไม่ต้อง
ฉันตั้งใจมาหาเธอนั่นแหละ พวกเธอสองคนคบกัน ได้ขออนุญาตฉันหรือยัง
ขออนุญาตจากคุณเหรอ คุณอย่าลืมสิว่าคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนขอหย่ากับผม ทั้งรถ ทั้งบ้าน ผมให้คุณไปหมดแล้ว ตอนเนี้ย บ้านหลังเนี้ย มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณแล้ว
เดี๋ยวสินิก อย่าลืมสิ เราสองคนมีลูกด้วยกันนะ ฉันต่างหาก ที่เป็นแม่ของลูก หรือว่า ตอนนี้ชีวิตคุณได้ดีแล้ว ก็เลยอยากจะถีบหัวส่งฉัน
ถีบหัวส่งงั้นเหรอ ใครกันแน่ ที่ได้ดีแล้วถีบหัวส่ง คุณเองนั่นแหละที่เป็นคนทิ้งผมกับลูกไปแล้วตอนเนี้ย คุณกลับมาทวงทุกอย่างคืนอย่างนั้นเหรอ
ตอนที่ฉันมาอยู่บ้านนี้แรกๆ คุณรู้ไหม ลูกร้องไห้หาคุณทุกวัน ตอนนั้นคุณไปอยู่ที่ไหน คุณเคยนึกถึงความรู้สึกของลูกบ้างไหม
คือฉัน
ตอนนั้น คุณมัวหลงไหลกับชีวิตที่หรูหรา หลงไหลกับผู้ชาย ที่บอกว่าเขาจะให้คุณได้ทุกอย่าง แล้วตอนเนี้ย คุณจะกลับมาหาผมกับลูกอีกทำไม
ตอนที่คุณทิ้งเขาไปแรกๆ คุณรู้ไหม เขาต้องไปเช่าห้องเล็กๆอยู่กับลูกแค่2 คน ทำงานหาเช้ากินค่ำทุกวัน
พอเหอะ พวกเธอสองคนหยุดช่วยกันแก้ตัวได้ละ ฉันจะบอกให้นะ ตราบใดที่ยังมีลูกอยู่ ฉันกับเขา ไม่มีวันตัดขาดจากกันได้หรอก
คุณเป็นแม่แท้ๆของเด็กก็จริง แต่คุณเคยให้ความรักความอบอุ่นกับลูกเหมือนที่คนเป็นแม่เขาทำกันบ้างไหม ฉันขอพูดตรงๆนะ คุณก็แค่เป็นแม่ที่ให้กำเนิดลูกเท่านั้นเอง
นี่ จำใส่หัวเธอไว้เลยนะที่เขามีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะว่ามีฉัน คอยสอนให้เขารู้จักเติบโตต่างหากล่ะ
ใช่คุณทำให้ผมเติบโต แต่เบล เขาทำให้ชีวิตผมดีขึ้น ผมจะบอกเลยคุณให้นะ ว่าคนเราอ่ะ มันไม่มีใครจนไปตลอดชีวิตหรอก แต่ผมต้องขอบคุณคุณนะ ที่คุณทิ้งผมไปในวันนั้น เพราะมันทำให้ผมได้เจอผู้หญิงที่แสนดีแบบเบล
นี่มันใส่อะไรให้คุณกินเนี่ย ทำไมคุณหลงมันได้ขนาดนี้
ก็เพราะว่าเบล เขาไม่เคยรังเกียจผมเลยในตอนที่ผมไม่มีอะไร เขายอมกินมาม่าเป็นเพื่อนผม เขายอมขายของมีค่าของตัวเอง เพื่อไปซื้อสูทให้ผมใส่ไปทำงาน
โห ชุดนี้เหมาะกับพี่มากเลยอะ
นี่เบลรู้ได้ไงเหรอว่าพี่ชอบชุดนี้
ก็เพราะว่าเวลาเราเดินผ่านร้านนี้ทีไรพี่ก็มองแต่ชุดนี้แหละฉันก็เลยซื้อให้พี่ไง
แต่ พี่ว่าชุดนี้น่าจะแพงมากเลยนะ เบลไปเอาเงินมาจากไหนเหรอ
อ๋อ ฉันขายสร้อยกับกำไลของฉันไปเองอะ พี่ต้องไปเจอลูกค้าพี่ต้องใส่ชุดให้มันดูดีหน่อยรู้ไหม
และเขาเป็นคนเดียว ที่อยู่กับผมในตอนที่ผมลำบากที่สุด ตอนนี้ผมได้ดีแล้ว ผมจะทำให้เขา เป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก คุณกลับไปเถอะ ผมกับเบล จะดูแลลูกอย่างดี และต่อไปเนี้ย คุณก็อย่ามาวุ่นวายกับชีวิตพวกเราอีก เดี๋ยว ของใจบ้านผมคืนด้วย เบล พี่ขอโทษนะ
ขอโทษอะไรกันล่ะ ถ้าเรื่องแค่นี้ฉันยังไม่เข้าใจพี่ ฉันจะเป็นภรรยาของพี่ได้ไง ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในอดีตของพี่ แต่ในอนาคตฉันสัญญาว่าฉันจะอยู่กับพี่ตลอดไปนะ